ละบาดนี้ แต่เขาสิล็อกตัวใด เดาอีกว่าเขาสิล็อกตัวใดเนาะบอกก็เดาอีกละบาดนี้
ของมินน้อยบ่
ทำได้ตอนจ้าจ้า
ป้าที่บ้าน
ทำได้ตอนเช้าก่อนทำงานนะคะทุกคน
ของมินน้อยบ่ ของมินน้อยบ่
เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคแมนบ่เสี่ยงโชคแมนเสี่ยงเอาเสี่ยงกับเดาพอกันนั่นล่ะ
อยู่ในเค้กอ่ะ บ่
เนี่ยเขาใส่เค้กมาเหมือนกัน
อ๋อ
ตั้งแต่มันเกิดน้ำมนต์นั่นแหละเขาใส่เค้กมาเขายังไม่ได้แกะเลย
อ๋อ
หมอพี่ผา
กินแล้วค่อยกินข้าวแล้ว
เป็นหมอแต่มารยาทบ่ดี คนเมื่อกี้นี่ เพิ่นเป็นหมอแต่เพิ่นมารยาทบ่ดีเพราะว่า อ่ะ บอกนักเลงแท้ คุณธนาบอกไม่ได้พูดนักเลงนะป้าพูดความจริงรับให้ได้แน่แม่นบ่ล่ะจริงๆคนเราเนี่ย นะดูก็รู้แล้วไม่มีใครรู้หรอกเอาวันที่หนึ่งมันจะออกอะไรแล้ววันที่สองมันจะออกอะไร ฮะครูหมอวัวว่าซั่นว่าท่านพ่อเด้อจังหวะบ่ม่วนห้องอาม่าอาม่าอยู่ อ๋อเป็นหมองัวบ่โอเคโอเคเข้าใจได้อยู่ เป็นสัตว์บ่ หมอสัตว์หมอสัตว์โอเคโอเคเข้าใจอยู่พ่อยัง เอารับได้อยู่ คุยหมอสัตว์ก็มาคุยนะมัน คนบ่ได้ไข่ก็เลยพ่อเข้าใจได้อยู่ไม่ได้พูดนักเลงอันนี้คือพูดความจริงมันคือความจริงที่ถ้าเรามองดูแล้วนะไม่มีใครรู้หรอกรางวัลที่หนึ่งมันจะออกอะไร2 3 4 5 3ตัวหน้า3ตัวท้าย3ตัวหลัง มันจะออกอะไรไม่มีใครรู้ เขาถึงบอกว่าเสี่ยงบอก เลขเสี่ยงบอก
โอ้ขนาดนั้น
เสี่ยงเลขเสี่ยงก็เหมือนกับถ้าป้าบอกว่าเดามันก็ไม่แตกต่างกัน แม่นบ่ล่ะ เขาก็มักเลขนี่ เขาก็เดาเอานี่เขาก็เดาเอาว่ามันจะออกเลขนี่ เดาเลขที่ตัวเองชอบ แม่นเดาเขาก็ใส่คำว่าเดาเขาไม่ได้ให้ผู้ใดใด พูดถึงว่าบางทีเราก็เดาเอาของเราก็ได้ เดาเอาโหลดพี่น้องมักตัวใดก็ซื้อไปโหลดตัว ไปซื้อตามเขาเจ้าบอกหลายๆคนน่ะ เขาเจ้าคือเบิงเขาไปเห็นน่ะอาจารย์ที่เขาบอกเลขบอกเบอร์นั่นเป็นร้อยๆพุ่นแหม เป็นหลายคนขนาดใด เจ้าจะซื้อเบิดอยู่ คนหนึ่งบอกเลขบ่แม่นได้บอกตัวเดียวละจบ
แม่นาง
คนหนึ่งบอก5โต10โตพุ่นน่ะ5คู่10คู่พุ่นน่ะ
เราได้โทรศัพท์ใหม่สะดุ้ง
โอ้ยเจ้าบ่ปวดหัวบ่แต่ละมื้อ
คือ
อ๋อหมอทำคลอดวัว โอ้แสดงว่าหมอกินน่องงัวรู้อยู่บ่ค่ะ หมอทำคลอดวัวเนี่ยมันน่องงัวหลายปะโถบ่อัน น่องงัวกันไปมากกินได้กินน่องงัวไหม อาจารย์เด็ดแมนหลายหลาย เจ้า ถ้าไปซื้อน้ำเขาเนาะตัวนี้ก็งามตัวนี้ก็งามตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็คือสีแมนน่ะนะมันก็คือสีหลาย คิดไปคิดมาเราซื้อเลขเจ้าของมักก็พอแล้วเดาเอา เราแต่เลขเจ้าของก็พอซื้อหลายมันติดทุกข์ย้อน ก็เป็นเรื่องปกติแหละ คนเราก็ชอบเสี่ยงชอบตามดวงอะเนาะทุกคน เขาก็ว่าไปสลาเขาไม่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อ เขาว่าตามภาพที่ข่อยเห็นนั่นล่ะ ตามความรู้สึกของข่อยเอง แม่นบ่หลายคนก็บอกว่ามักเบิ่งเลขดงเลขดังไปซะหั่นล่ะ แต่ข่อยก็เลยบอกว่าเลขดังน่ะมันหลายอาจารย์แล้วจักสิเบิ่งตัวใดอะนะ เฮาสิบ่มีเงินในกระเป๋าซื้อได้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไว้กินข้าวจักหน่อยตัว ซื้อไว้พอเสี่ยงโชคจัก ชุดหนึ่งสองชุดไป ลอตเตอรี่ก็ได้ แม่นบ่ พ่อละป้าว่าซั่นบอกว่าแล้วยามมันม่วนเนาะ มันใกล้สิเลขออกมันก็บอกเลขม่วนตัวละว่าเอ้า แมีหน้าล่ะ ซ้ำพ่อข่อยจังบอกแต่เรื่องเลขพี่น้องเอ้ย15ละตัวนี่ โอ้ยข่อยก็ว่าอยู่ปากข่อยคือบอกแต่เรื่องเลขแท้เนาะว่า สลาถามมัน ถ้ายืนฟังอยู่น่ะ ถามถ้ายืนฟังอยู่ว่า15ละป้าว่าซั่นว่าซ้ำพ่อดอกปากข่อยจังบอกแต่เลข โพดโพแล้วปากมันพาไปพี่น้องแล้วมันใกล้สิเลขออกกับตัวนี้ ซ้ำพ่อ FC ถามมาข่อยก็จังยาวเลยโอ้ยโพดโพแล้ว แล้วพ่อจังบ่หยั่งเนาะ ใกล้สิเลขออกแล้ว เขาบ่ซื้อหรอกเขาซื้อ77
ซับเข้ากินแน่
มันอ่านมานานแล้ว
ฮะ
มันอ่านมานานแล้วพรุ่งนี้ก็ออกแล้ว
เขาบ่ซื้อเลขได้หรอกเขาซื้อ77จัก3จัก2เขาบ่ฮู้ดอก เขาซื้อตัวเดียวนี่ล่ะ มันสิออกก็ออก มันบอกข่อย ก็ซื้อไปแล้ว เขาบ่ซื้อตัวอื่นดอกซื้อหลายมันเบิดหลาย ซื้อ 77นี่มันง่ายเลยพี่น้องเลย
ดำ
บ่ต้องซื้อข้างล่างข้างบนเด้อบ่ต้องกลับหน้ากลับหลังเลยพี่น้องเลย77 ตัวเดียว
คลิปเด็ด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  เนี่ยป้า
บ่เปลืองหลายเด้
โอ้โหกลับมาแล้วค่ะ FC กลับมาแล้วช่องนี้ โอ้โหไปหลายวันไปหลายวันกลับมาแล้ว
ข่าวใคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อ้าวเป็นจังไหนมาจังไหนน่ะพี่น้องเอ้ย
ครับไปจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ย
เออเอา
ไปยังสั้นมายังซี่ละ
อ้าว
ครับ เดินทางมาถึงแล้ว
<laughs> ไทยบ้านนอกคือเก่า
<laughs> ครับคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง
อันนี้คือจะกลับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหม
ไม่ก็แล้วแต่ว่าเรามีภารกิจอะไรอย่างเมื่อกี้ก็มันมีสิ่งที่ต้องดำเนินงานนะ
อ๋อ
ก็เลยต้องไป
อืม
ก็ประมาณนั้นครับ ภาระหน้าที่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
จ้า
ความจำเป็นแต่ละคนก็แตกต่างกัน
เออ
เราก็เลยโอ้เอาว่ามันก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยถ้าวันธรรมดา มันก็ต้องหลายอย่างอีกนะแต่ว่าถ้ามันมีความอันนั้นก็ต้องไปแหละตามเรื่อง
ช่างดำก็เลยมีคู่
หืม เป็นอะไร
เดี๋ยวขอขล้นขล้นเนี่ย
ช่างดำก็เลยมีคู่
ความจำเป็นผมก็มีหลายอย่างเหมือนกัน
เฮ็ด
เอ เข้าใจอยู่
เอ๊ะอยู่ด้วยกันได้นะคู่นี้นะ
มันไม่ใช่อะไรจำเป็นมันคนละอย่าง
เออ
เหมือนผมนี่อยากกลับบ้านใจจะขาดก็
อ่ะแต่วันนี้ลุงไปธุระ
ต้อง ทน
ลุงไปธุระ
ไปธุระ
รับย่าชีตอนเย็นเอาของมาด้วย
โอ้ย
แต่วันนี้รู้สึกว่า ป้าจะให้เฮ็ดอย่างเนาะเดี๋ยวดูสะก่อน
ครับ
เออ
อะไรก็ทำ
เดี๋ยวดูสะก่อนเออเห็นเพิ่นเห็น
ไม่ ไม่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 ต้องมองนู่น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 
เดี๋ยว ลุงพันธุ์เออเห็นป้าเกินบอกว่า
มานั่งมานั่ง
อยากให้ไปกั้นน้ำไว้ ตรงที่เราดำนาน่ะ
อ๋อ
อย่าให้น้ำมันไหลทิ้งนะ
อ๋อได้ได้ได้
อืม
เออเพราะว่าเผื่อจะได้เอาปุ๋ยไปหว่านอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยบ่ได้ยาก
ครับผม
เพราะว่า
เรื่องมัน
มันยังบ่เขียวนะ
ครับ
เดี๋ยวจะอยากได้คลิปใช่ไหม ได้คลิปก็เดี๋ยวเอาหมกจกไปรอเดี๋ยวผมจะทำการ
โอเค
จัดการเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ลุงพันธุ์ลงเปิดงานซะก่อน
ไม่วันนี้มีเจ้าภาพ FC เดินทางมาหน้างาน เออ
เอ้ย
ถ้ารีบไปก็รีบไปตอนนี้ได้นะ
มา
เอาเดี๋ยว
ไม่มา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
มา มาไม่มาก็ทำเหมือนเดิมแหละ
อ่าก็
<laughs>
<laughs> มันไม่เกี่ยวหรอก
สบายดีครับไทยบ้านนอกเด้อครับ
แอนน่ะ
ขอสอบถามสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
โอ
เล่าให้ฟังหน่อย
้ ก็
เออเป็นยังไงเล่าสู่ฟัง
อิ <laughs> อะ
เออ
สถานการณ์ที่ไหนต้องให้ช่างดำอัปเดตไหมอ่ะ
ไอ ช่างดำหมวกแดง
เออ
ให้แอนนี่แหละที่เป็น ไอคนในพื้นที่ที่อันนั้น
เออ
อ๋อ
อันนี้ก็ในพื้นที่อยู่นี่
ที่ ที่หาเลาะๆอยู่ทุกวันนั่นแหละ
เมื่อวานก็ป้าให้ย้ายต้นไม้ไปไว้ตรงข้างกำแพง
เป็นยังไง
เรียบร้อยแล้ว เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
ข้าง
เล็กๆอ่ะ
ครับ
บานชื่นเล็กอ่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็วันนี้เมื่อเช้าเห็นป้าเกินบอกว่าอยากให้ไปปิด ไอ
ไปอาบน้ำ
อัดน้ำไว้เพราะว่าให้น้ำมันจะได้ไว้เออ
จะได้ใส่ปุ๋ย ครับผม
ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้วแต่ป้าบอกยังไม่เขียว
ครับผม
สงสัยจะใส่พากันใส่น้อย
อืม
อยากให้ใส่หลายๆเลย
โอ้ยอย่าไปใส่หลายหลายมันสี
เออ
แต่แกบอกว่าปุ๋ยยังมีอยู่ไหม
เหลือง
ยังอยู่
ยังมีอยู่
ครับ
ค่ะเออก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเยอะลุงช่างก็ไปทำธุระ
ครับผม
แล้วก็ว่าจะแวะรับยาชีมาด้วย
อ๋อครับผม
แล้วก็ไปเอาของที่บริษัทด้วย จ้ะ
อืม
ป้าบอก
ครับผม
จ้ะเดี๋ยวดูว่าป้าจะให้ทำอะไรก็ดูต่อไป
ครับ
ก็เดี๋ยวมีสังฆทานไง ที่กำลังจัดเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้จัดเป็น สมบูรณ์แค่จัดเป็นชุดๆไว้ในมงกลมังยังไม่ได้เรียงให้สวย
ครับผม อืม
ก็เดี๋ยวดูป้าดูว่าป้าจะให้ทำอะไร
ครับผม
จ้ะก็ประมาณนี้แหละเนาะยังไงก็รอ
เออเมื่อคืนนี้
ครับขอบคุณที่เล่าให้ฟัง
ฮะ จ้ะ
เมื่อคืนนี้แล้วใครยก
แกงหมู
ปิดเสียงใช่ไหม
ฮะ เออนะคะไทยบ้านนอกก็กลับมาแล้วนะคะ FC ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี